แล้วลูกสาว3คนอ่ะไม่มีความหมายเลยเหรอ
ก็แกไม่เกิดมาเป็นลูกชายเองนี่ไอ้หมวย ต่อไปพัดนี่แหละที่จะเป็นเสาหลักของบ้าน ยังไงพวกแกก็ต้องมาพึ่งพาพัดอยู่แล้ว ถ้าเงินมันหายากก็หาผัวรวยๆสักคน จะได้มาดูแลช่วยเหลือที่บ้านบ้าง
ลูกชายไม่มีให้ไม่เคยว่า พอเป็นเราสิต้องให้เขาตลอด ดีเนาะชีวิตลูกสาวบ้านนี้
แกต้องเข้าใจ เงินเนี้ยมาจะเก็บไว้ให้พัดเรียนปีหน้า
ก็ตั้งปีหน้าก็รอให้มันถึงก่อนสิม้า
หนูว่าให้หมวยเรียนก็ได้นะคะ หมวยเขาก็เรียนดีอ่ะ
ป้ากับม้าไม่มีเงินส่งแล้ว บ้านเราไม่ได้มีเงินเหมือนเมื่อก่อน
แล้วใครอยากให้ม้ามีไอ้พัดอีกคนล่ะแค่หนูกับเจ้สองคนเนี้ยก็ล้นบ้านแล้ว
ก็แกไม่เกิดมาเป็นลูกชายเองนี่ไอ้หมวย
เอาน่าให้เขาเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้นำครอบครัวได้เราต้องส่งเขาเรียนสูงๆ
ก็เป็นแบบนี้ไงเลยให้เจ้พึ่งจบแค่ม.6 แล้วก็จะให้หนูจบแค่นี้เหรอ
ฉันก็ส่งให้แป้งเรียนปวสแล้วไง แป้งออกมาทำงานได้แล้ว
มีอะไรก็ให้แต่พัดแล้วลูกสาว3คนอ่ะไม่มีความหมายเลยเหรอ
ฉันก็ไม่อยากให้พวกแกลำบากหรอกตอนมีอ่ะฉันคิดว่าจะเลี้ยงได้ไม่คิดว่าจะเจอวิกฤตแบบนี้
ตอนเด็กฉันก็เลี้ยงดูพวกแกอย่างดี น้องแกเกิดมาในตอนที่บ้านลำบาก ให้มันได้รับความสบายบ้างเถอะ เป็นพี่รู้จักเสียสละกันบ้าง ตอนเด็กๆก็ได้รับกันไปเยอะแล้ว
แต่พวกเราก็ดิ้นรนกันตอนโตนะพัดมันก็ห่างกับหมวยแค่ปีเดียวทำไมไม่สอนให้มันสู้เหมือนเจ้สองคนบ้างอะ
ไม่ต้องพูดมากยังไงฉันก็ไม่ให้แกเรียนอยากเรียนก็หาเงินเรียนเอง
อย่าให้พัดรู้เรื่องนี้นะ น้องกำลังสอบอยู่ เดี๋ยวน้องจะเครียด
มาครับ พัดกลับมาแล้ว
อาติกลับมาแล้วเหรอลูก เป็นไง ไปเล่นบอลมาเหนื่อยไหม
ม้า เจ้เข้ามารวมตัวอะไรกันอะ
ไปในครัวดีกว่า ม้าทำกับข้าวไปให้เยอะเลย
อืม โอเคครับ
ไม่ได้เกิดมาเป็นลูกชายนี่ก็เหมือนหมาตัวหนึ่งชัดๆเลย
ไม่เอาสิหมวยไม่พูดแบบนี้
ก็จริงนะเจ้ป้ามาเขาอยากได้ลูกชายเลยไม่หยุดมีลูกจนมีพัดเนี่ย
เบื่อว่ะหมวยก็ไม่ต่างจากพัดไหมก็ต้องสอบต้องเรียนเหมือนกันโอ้แต่มันนั่นแหละ
แล้วเอาไงดีอะเจ้เรื่องหมวยอะ
งั้นเดี๋ยวเจ้ออกไปหางานเสริมทำนะ ถ้าเจ้ขายของออนไลน์อย่างเดียวอ่ะไม่น่าพอ
ฉันก็เรียนปีสุดท้ายแล้วมีรุ่นพี่ชวนไปทำงานต่อเลย ฉันก็จะช่วยอีกแรงนะแต่ขอให้ได้งานก่อน
ขอบคุณนะเจ๊พึ่งเจ๊แป้ง
ตั้งใจเรียนล่ะ เรียนแทนฉันที่ไม่มีโอกาสแบบนั้น
ค่ะหมวยจะตั้งใจเรียน นี่เจ๊พึ่งเขายังไม่กลับบ้านเหรอ
เห็นว่าเมื่อคืนรับงานเสริมอะไปนอนค้างบ้านเพื่อน
สงสารเจ๊จัง ตั้งแต่หมวยเรียนมหาลัยอะเจ๊ก็ไม่ได้พักเลย
แกก็ตั้งใจเรียนไปไม่ต้องคิดเรื่องนี้ เดี๋ยวปีหน้าพัดมันก็ต้องเข้าเรียนแล้ว ฉันเองก็ต้องเตรียมตัว
มาคุยอะไรกันหน้าห้องพัด เมื่อคืนน้องกลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวก็นอนไม่เต็มที่หรอก
โอ๊ย มันไม่ตื่นมาได้ยินหรอก พวกหนูไม่ได้เสียงดังขนาดนั้น
แป้งช่วยดูโน้ตบุ๊กให้น้องหน่อยสิ จะเข้ามหาลัยแล้วมันต้องใช้
ตั้งปีหน้านะป๊าจะให้ซื้อเลยเหรอ
น้องมันก็ต้องเตรียมตัวเลือกมหาลัยหรือเปล่า
อ้าว เราไม่ให้เรียนใกล้บ้านแบบหมวยหรือไง ต้องเลือกอะไรอีก
ฉันก็อยากให้มันเรียนมหาลัยดีๆไปเลย จบมาจะได้มีงานมั่นคง จะได้ไม่ต้องรอลุ้นเหมือนแป้งมันนี่ไง จบมาได้งานอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะได้เงินดีเลย
ก็ให้จบมาแค่นี้จะให้เลือกงานอะไรมากหรอป๊า พอไปทำงานไกลกว่านี้ ก็อยากให้อยู่ใกล้บ้าน ยังจะมาบ่นอีก
ไปไปเลิกเถียงกันได้แล้ว หมวย ตื่นแล้วก็ไปเตรียมกับข้าว แป้ง เอาผ้าห้องม้าไปซักด้วย
อย่าลืมดูโน้ตบุ๊กด้วย แล้วค่อยเอาเงินที่ป้า
แต่พัดอะมีจ่ายให้ตลอดแหละ
งานการก็ไม่ต้องทำลูกชายบ้านเนี้ย ดีเนาะ ไปเถอะ
ไปเถอะเจ๊
อ่ะ ค่ากิจกรรมของแกพัด
ขอบคุณครับป๊า
ป้ามาสวัสดีค่ะ เจ๊เจ๊สวัสดีค่ะ ป้า หมวยต้องลงเรียนตัวหนึ่งเป็นวิชาพิเศษ ขาดอีก2,000อ่ะ ขอจากป้าได้ไหม
ฉันไม่มีแล้วเพิ่งให้น้องไป
แกก็ไปขอเจ๊พึ่งสิเขาส่งแกเรียนไม่ใช่เหรอ
ยังขาดอีก2,000ใช่ไหมหมวย รอสิ้นเดือนได้ไหมอ่ะ
ตั้งแต่เข้ามหาลัยอ่ะ ป้ากับม้าไม่เคยให้หมวยเลยนะ ต้องรบกวนเจ๊แป้งกับเจ๊พึ่งตลอด
เอาของพัดให้เจ้หมวยก่อนก็ได้นะป๊า เดี๋ยวส่วนของพัดเดี๋ยวพัดไปจัดการเอง
ไม่ต้องพัด โตๆกันแล้วก็ให้จัดการกันเอาเอง ป๊ากับม้าหาเงินแทบใจจะขาด ป๊าก็ขับแท็กซี่ ส่วนม้าเองก็ขายของได้เงินแค่ไม่กี่บาท รู้อยู่ว่าบ้านลำบาก ก็ยังดิ้นรนออกไปเรียนนะหมวย แทนที่จะหางานทำแบบเจ๊ๆไม่งั้นป่านนี้มีเงินไปแล้ว
แล้วหมวยอยากเรียนสูงเนี่ย มันผิดมากเหรอม้า
น้องมันก็อยากเรียนไง ต่อไปพัดนี่แหละที่จะเป็นเสาหลักของบ้าน ยังไงพวกแกก็ต้องมาพึ่งพาพัดอยู่แล้ว แม้ที่ผ่านมาจะมีแค่ฉันกับป๊าดูแลก็เถอะ ใช่ไหมพัด
ครับ ยังไงพัดก็ต้องดูแลทุกคนอยู่แล้ว แม้เจ้เจ้จะพากันดูแลแต่เจ้หมวยก็เหอะ ถ้าพัดได้ดีเลี้ยงดูที่บ้านได้ ยังไงพัดก็ไม่ทิ้งทุกคนแน่นอนครับ
เราไม่คิดว่าหมวยจะทำได้บ้างหรือไง
เดี๋ยวก่อนสิหมวย
พึ่ง แกก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการร้านอาหารแล้วนี่ ไม่มีเงินให้พัดติดตัวเลยเหรอ
เจ้พึ่งเขาก็คงให้เจ้หมวยไปหมดแล้วล่ะครับ
ยังไงป๊ากลับมาก็ให้แกอยู่แล้ว ทำไมแกต้องมากับฉันอีก
ฉันสองคนก็แก่ขึ้นทุกวัน ไม่รู้ต่อไปจะหาได้เท่านี้ไหม แกเองเป็นพี่คนโตก็ช่วยดูแลน้องมันบ้าง ถ้าเงินมันหายากก็หาผัวรวยๆสักคน จะได้มาดูแลช่วยเหลือที่บ้านบ้าง
ผัวหนูก็อยากมีนะ แต่ถ้ามีแล้วต้องมาลำบากแบบเนี้ยไม่เอาหรอก หนูสงสารเขา
เจ๊เจ้เขาดูไม่ค่อยชอบพัดนะ โอ้แต่เจ้หมวย
ไม่ต้องสนใจอะไรหรอก พัดอยากได้อะไรบอกป้า ป้าหามาได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แค่ตั้งใจเรียนก็พอ จบมาจะได้ช่วยดูแลคนที่บ้านได้
พัดก็ต้องช่วยดูแลป้ากับม้าอยู่แล้วแหละครับ
ฮะ จะให้หนูออกรถให้พัด
น้องมันจะเรียนจบแล้ว ซื้อเป็นของขวัญให้น้องมันหน่อย
ที่ของหมวยอ่ะงานรับปริญญายังไม่มาเลยพอพัดจบอ่ะเล่นซะใหญ่
ถ้าน้องมันได้งานดี สมกับที่ฉันส่งให้เรียน ก็ต้องให้กำลังใจมันหน่อยสิ
หมวยก็เรียนจบมาทำงานเหมือนกันไม่เห็นจะมีกำลังใจอะไรเลยได้แค่ชุดทำงานใหม่จากเจ๊แป้งป้ากับม้าไม่เคยให้อะไรเลยอ่ะ
แกจะมาเอาอะไรอีก ฉันสองคนก็ลำบากกันอยู่
ลำบากอยู่ แล้วจะซื้อรถให้พัดมันทำไม
ฉันแค่อยากใช้ชื่อแก เครดิตแกดีไม่ใช่เหรอ
ส่วนค่าผ่อนน่ะ ให้พัดมันผ่อนเองก็ได้
นี่ม้าป๊าจะออกรถให้พัดเหรอ หนูว่าให้พัดทำงานแล้วให้มันซื้อเองดีกว่านะ
พึ่ง แกก็ช่วยฉันออกค่าดาวหน่อย ไม่เท่าไหร่หรอก50,000เอง
จะให้หนูช่วยออกค่าดาวน์รถเหรอป๊า ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ หนูซื้อมาใช้เองไม่ดีกว่าเหรอ เอามาใช้กับหมวยกับแป้งอ่ะ พวกเนี้ยน่าจะช่วยส่งได้ น้องทั้งสองคนเขาก็มีงานมีการทำกันหมดแล้ว
พวกแกทำงานใกล้บ้านไม่ได้ใช้รถหรอก พัดมันเป็นถึงวิศวกรต้องเดินทางบ่อย ก็ซื้อให้น้องมันหน่อยน่า
ถ้าให้หนูออกให้ แล้วหนูไม่ได้ใช้ หนูไม่ออกให้หรอกนะ
หนูก็ไม่ออกให้หรอกนะ ก็ให้พัดมันทำงานไปสักพักแล้วค่อยออกก็ได้นี่
พวกแกสามคนเป็นพี่ภาษาอะไร นี่ไง มีอะไรฉันถึงให้แต่พัดเพราะรู้ว่าต่อไปพวกแกคงพึ่งไม่ได้
แล้วทำไมไม่ให้ลูกคนเล็กพึ่งพาตัวเองบ้างล่ะที่ผ่านมาพวกเราสามคนก็ดิ้นรนเองกันทั้งนั้น
ไอ้พวกลูกสาวก็อย่างนี้แหละ ดีนะ ฉันได้ลูกชายอีกคนหนึ่ง
มันไม่เกี่ยวเลยป๊า มีเหตุผลหน่อยสิ คิดจะฟังกันบ้างไหม
โอ้ยช่างมันเถอะ ไป เข้าบ้าน
คอยดูนะ ถ้าพัดมันมีเงินเมื่อไหร่ ฉันจะบอกมันไม่ให้แบ่งพวกพี่แบบแกพึ่งไม่ได้
เอาเงินนี่ไปหาหมอนะคะ เห็นบ่นว่าปวดหลังทั้งคู่เลย
ขอบใจนะ
ส่วนทีวีที่อยากติดในห้อง หนูสั่งเพิ่มให้แล้วนะ เดี๋ยวช่างมาติดให้ค่ะ
ฉันต้องจ่ายเงินให้แกด้วยไหม
ไม่ต้องหรอกป๊า หนูซื้อให้ เดี๋ยวก็หาว่าหนูไม่ซื้ออะไรให้อีก
เดี๋ยววันหยุดจะพาไปกินข้าวนะ ไปกันทั้งบ้านนี่แหละ
ก็น่าชื่นใจนะป๊า ลูกเราแต่ละคนรู้จักกตัญญู
ฉันเลี้ยงมาก็ต้องตอบแทนอยู่แล้ว
แต่ของพัดยังไม่มีนะครับ พัดเพิ่งเริ่มทำงานอ่ะไหนจะค่าน้ำมันรถอีก
งั้นหนูไปทำงานแล้วนะคะ
ลงไปซักผ้าของนะป๊ามา ผ้าเต็มเลย
เมื่อยไหมครับม้า เดี๋ยวพัดนวดให้นะ
ได้ข่าวจะมีสะใภ้ให้ปาแล้วเหรอ พามาดูตัวหน่อยสิ
บ้านเราคนเยอะครับป๊ากลัวเขาจะอึดอัดกัน
งั้นไปเจอกันข้างนอกไหมล่ะ เดี๋ยวม้าเลี้ยงข้าว
งั้นเอาเป็นร้านอาหารเหนือที่ม้าชอบไหมครับ เดี๋ยวผมจะได้จองให้
บะเต็งนะ
โอเค
ซิ่วอะ
ได้เลยครับ
ลูกชายไม่มีให้ไม่เคยว่า พอเป็นเราสิต้องให้เขาตลอด ดีเนาะชีวิตลูกสาวบ้านนี้
พัด จะไปอยู่ข้างนอกจริงเหรอลูก
ก็พัดซื้อบ้านไว้กับเมียแล้ว พัดก็ต้องไปอยู่นู่นสิครับ และอีกอย่างตอนนี้เมียพัดก็กำลังท้องอยู่ด้วย
แล้วพัดจะกลับมาหาป้าอีกไหม
มาสิครับ เดี๋ยวผมจะพาหลานมาเยี่ยมป๊ากับม้านะ
แน่ใจเหรอพัด ขนาดกับเมียแกยังไม่พามาที่นี่เลย
น้องจะออกไปสร้างครอบครัว แทนที่จะอวยพรกัน
งั้นผมไปก่อนนะครับป๊าม้า สวัสดีครับ สวัสดีเจ้
ถ้าลูกไม่มาหา เราไปหาลูกแล้วกันเนาะ
แหม ตอนหนูออกไปอยู่ข้างนอกตั้งหลายปีอ่ะป๊ากลับมาไม่เคยพูดคำนี้เลยนะ
อะไรของพวกแกเนี่ย หาเรื่องแขวะฉันตลอดเลยนะ
เดี๋ยวหมวยก็จะไปซื้อบ้านเหมือนกัน ต่อไปก็จะมีแต่เจ๊แป้งที่อยู่ที่นี่ ป้ากับมาก็ยกบ้านหลังนี้ให้เจ๊แป้งไปแล้วกัน หมวยกับเจ๊พึ่งอ่ะ มีเป็นของตัวเองแล้ว
อย่าหวังเลยหมวย เขาคงให้ลูกชายสุดที่รักเขานั่นแหละ หมวย ทำไมไม่อยู่ด้วยกันล่ะ
เจ๊ก็รู้ว่าเดี๋ยวบ้านหลังเนี้ยก็ต้องยกให้พัดมัน แต่ไม่ต้องห่วงนะ เจ๊ไปอยู่กับฉันได้เสมอ
แกมันเก่งหมวย ขยันจนได้ดี
พวกเราก็เก่งกันทั้งหมดนั่นแหละ แค่ป๊ากลับมาไม่เคยชมแค่นั้นเอง
ฉันขอบใจเจ๊ทั้งสองมากนะ ที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ถ้าไม่ได้เจ๊อะฉันก็คงไม่ได้เรียนต่อ
ผ่านมาได้ก็ดีแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างก็ดีขึ้นมากแล้ว ฉันก็ไม่อยากให้ป๊ากับม้าทำงานหนักด้วย ครอบครัวไอ้พัดอะไม่รู้ว่าจะพึ่งได้หรือเปล่า
พัดเมื่อไหร่จะมาเยี่ยมมา พาหลานมาด้วยสิ
ช่วงนี้พัดไม่ค่อยว่างเลยอ่ะคงไม่ได้ไปหานะม้า
แล้วงานเป็นยังไงบ้างลูก ช่วงนี้ป้าไม่ค่อยสบาย ส่งเงินมาให้ป้าสักนิดก็ยังดี
เจ้ก็ส่งให้อยู่จะมาขอพัดทำไม พัดก็มีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดูนะม้า
พัดไม่คิดจะกลับมาหาบ้างเหรอ แล้วถามหาฉันบ้างไหม
ถ้าไม่โทรไปก็ไม่ได้คุยอ่ะบอกว่างานยุ่งตลอด
จะไปหาก็ลำบาก
อุตส่าห์ส่งเสียให้มีชีวิตที่ดีจะได้กลับมาเป็นเสาหลักของบ้านสุดท้ายก็ไม่เอาอะไรเลย
ทำหน้าซึมมันถูกทิ้งไงนะ นี่ลูกสาวอยู่นี่ไง เจ๊พึ่งกับหมวยไม่ได้มาแล้วนะคะ แต่ฝากเงินมาให้อยู่
โทรหาพัดแล้วนะป๊า มันบอกว่าไม่ว่างอ่ะ ต้องพาลูกไปหาพ่อตา
มันไม่คิดจะกลับมาเลยนะฉันเจอหน้าหลานแทบนับครั้งได้
พัดมันก็ไปมีชีวิตของมันแล้วแหละ ป๊ากลับมาเองก็อยากให้พัดมีชีวิตที่ดีไม่ใช่หรือไง สมใจหรือยังล่ะ
ฉันไม่คิดว่ามันจะทิ้งครอบครัวแบบนี้ ขนาดฉันป่วยมันยังไม่มาเลย คงเจออีกทีงานศพละมั้ง
ยังดีนะที่มีพวกแก3 คน ม้าก็คิดว่าพวกแกจะโกรธไม่มาดูแลม้ากับป๊าแล้วมั้ง
จะทิ้งได้ยังไงล่ะ ป๊ามาทั้งคนนะ
ทีนี้ป๊ากับม้าเข้าใจหรือยังล่ะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนก็สามารถเป็นผู้นำครอบครัวได้ เรื่องแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับเพศหรอก มันอยู่ที่จิตสำนึกของคน
หมวยแป้งพึ่งม้าขอโทษนะที่เคยมองข้ามพวกแก ที่ผ่านมาก็มัวแต่ประเคนให้น้องคนเล็กจนลืมใส่ใจพวกแก
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว ไม่เป็นไรหรอกม้า
ป้าขอโทษที่คิดอยากจะได้แต่ลูกชาย ป้าคิดว่าลูกชายมันจะพึ่งได้ ไม่คิดว่าส่งถึงฝันมันจะทิ้งฉันไปเลย
ถ้าไม่มีลูกทั้ง3 คนป่านนี้ป้ากับม้าคงเป็นแค่คนแก่ที่ถูกทิ้ง
พอแก่ก็ขี้น้อยใจเนาะแต่ละคนเนี่ย
แป้ง ป้าเซ็นยกบ้านให้แกแล้วนะเหลือแต่แกเซ็นรับ
ป๊ากลับมาไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ยังไงพวกเราอ่ะก็จะช่วยดูแลกันอยู่แล้ว
ป๊ากับมานั่นแหละต้องพัก ดูแลพวกเรามาตลอด ถึงจะครึ่งครึ่งกลางๆก็เถอะ
ขอบใจนะลูก ที่ไม่ทิ้งป้ากับมา
เจ๊แป้ง รีบเซ็นรับบ้านเลยนะ เดี๋ยวพัดกลับมา ป๊าจะเปลี่ยนใจอีก